เดี๋ยวนี้อะ เราไม่ค่อยมีเวลาร่วมกันเลยนะ
คุณ ฉันบอกว่าเหนื่อยไงฟังไม่รู้เรื่องเหรอ
ดาวนี่ นี่คุณมาที่นี่ได้ไงเนี่ย
นี่คุณจะบ้าเหรอ คุณนอกใจฉันนะ คุณก็รู้ว่ามันผิดอะแต่คุณก็ยังทำ
ก็ใช่ ผมรู้ ว่าผมทำอะไรว่าผมผิด คุณ ผมเป็นผู้ชายนะคุณ ผมก็มีความอยาก ก็มีความรู้สึก
กีค่ะฉันไม่ยอมอะไรอย่างคุณอะนอกจากไปกันแบบคนอื่นไหม
ผมบ้า อ้าวแล้วนี่ ผมนึกว่าผมอ่ะจะกลับก่อนคุณซะอีก
ฉันขอลากลับมาก่อนนะคะ วันนี้ฉันทำงานหนักทั้งวันเลยอะ ฉันเหนื่อย ฉันเพลีย ไม่อยากทำอะไรเลยอะ
โถคุณ ถ้าเหนื่อยมากก็พักก่อนก็ได้ เดี๋ยวนี้อะ เราไม่ค่อยมีเวลาร่วมกันเลยนะ เหมือนแต่ก่อนเรายังมีบ้าง
คุณ ฉันบอกว่าเหนื่อยไงฟังไม่รู้เรื่องเหรอ
ที่รักครับทำไมวันนี้คุณอารมณ์ดีจังเลยอ่ะ จะว่างให้ผมไหมนะวันนี้
อย่ามายุ่งได้ไหม ฉันทำงานอยู่
คุณ เดี๋ยวคุณค่อยทำก็ได้ เนี่ย คุณจะรีบไปไหนอ่ะ มาอยู่กับผมก่อนนะ แป๊บเดียว
งานฉันไม่ว่างเหมือนคุณนะ ฉันต้องทำให้เสร็จ คุณไปนอนก่อนเถอะ
คุณ นี่มันหลายสัปดาห์นะ ที่เราห่างเหินกับเรื่องแบบเนี้ย ผมแตะตัวนิดแตะตัวหน่อย ก็บ่นก็โวยวาย ผมเริ่มจะโมโหแล้วนะ
ก็ฉันไม่มีอารมณ์อ่ะ ฉันจะทำงาน ทำไมเขาไปทำงานเช้าจังเนี่ย
เดี๋ยวค่ะ ไม่ล็อกประตูก่อนเหรอคะ
ไม่ต้องล็อกหรอก พี่อะชอบความตื่นเต้น
ฉันรอคุณตั้งนานนึกว่าคุณจะไม่มาซะแล้ว
ไม่คิดถึงพี่เลยเหรอ
คิดถึงสิคะคิดถึงที่สุดในโลกเลย
พี่ขอโทษนะที่พี่มาช้า
นึกว่าจะไม่มาหากันซะแล้ว
พี่ไม่มาได้ไงล่ะ น้องฟิล์มอะ ทั้งลีลาเด็ด พี่ลืมไม่ลงเลย อีกอย่างนะ พี่ลางานมาหาน้องโดยเฉพาะเลย
น่ารักที่สุดในโลกเลย
โอ้ ช่างแบบนี้
ดาวนี่ นี่คุณมาที่นี่ได้ไงเนี่ย
นี่คุณไม่รู้จริงๆเหรอว่าโทรศัพท์มี GPS ติดอยู่อะ โง่ได้มีสมองอีกนะ ฮัลโหลมะนาว อัพไม่รับโทรศัพท์ฉันเลยอะ แกบอกให้อัพโทรหาฉันหน่อยได้ไหม ฮะ อะไรนะ อัพไม่ไปทำงานหลายวันแล้วเหรอ โอเคแก ฉันถึงได้ตามแกมาที่นี่ไงล่ะ
อ๋อ ผมยังสำคัญในสายตาคุณอยู่เหรอฮะ นึกว่าชีวิตคุณมีแค่งาน ตลกว่ะ
นี่คุณจะบ้าเหรอ คุณนอกใจฉันนะ คุณก็รู้ว่ามันผิดอะแต่คุณก็ยังทำ
ก็ใช่ ผมรู้ ว่าผมทำอะไรว่าผมผิด คุณ ผมเป็นผู้ชายนะคุณ ผมก็มีความอยาก ก็มีความรู้สึก คุณจะไม่ให้ผมทำอะไรเลยเหรอฮะ คุณมีอะไรกับผมเนี่ย คุณจะตายยังไงฮะ
แกอีใครฉันไม่ยอมมีอะไรกับคุณอะนอกจากแฟนจะไปกับคนอื่นไหม
ผมบ้า
เรื่องแค่นี้คุณยังคิดไม่ได้อะแล้วก็อยากอะเถอะเชิญคุณทำตัวกับหมาต่อไปเถอะ
ก็ดีเหมือนกัน อยากก็อยากผมเบื่อคุณเต็มทนละ ถ้าคุณไม่มีอะไรกับผมอ่ะ คุณออกไปได้ละออกไป ผมจะมีเมียทำไมวะไปดิ